ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงก้าวเนาจิตใจ เบญจางคะประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกริกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตกะโคสิกา นางสาวพิมนชาท่วนถี่สิทธินนท์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎก ก่อนเทศนาดังนี้ จุนทะ ข้ออื่นยังมีอีก คนบางคนในกรณีนี้กล่าวเท็จแล้วเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่สาม จุนทะ ข้ออื่นยังมีอีก คนบางคนในกรณีนี้ อิ่มเอิบเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้าให้เขาบำเรออยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่สี่ สอง สุขัลลิกานุโยคของสัมมาทิฏฐิ จุนทะ อาจจะมีปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายกล่าวกับพวกเธออย่างนี้ว่า พวกสมณศากยบุตร อยู่กันอย่างตามประกอบด้วยสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านั้นเป็นแน่ดังนี้ พวกเธอพึงกล่าวกับเขาว่า หาใช่อย่างนั้นไม่ ปริภปริพาชกเหล่านั้นไม่ได้กล่าวแก่พวกเธอโดยชอบแต่กล่าวตู่พวกเธอด้วยคำไม่จริงไม่แท้ จุนทะสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้เป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความดับความเข้าไปสงบระงับเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพานโดยส่วนเดียวสี่อย่างอย่างไหนเล่า จุนทะสี่อย่างคือภิกษุในกรณีนี้เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปีติ และสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่หนึ่ง จุนทะ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะความสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจ ในภายในทำให้เกิดสมาธิ มีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่สอง จุนทะข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปิติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่สาม จุนทะ ข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสทั้งหลายในกาลก่อนจึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่สี่ จุนทะสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัดเพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว จุนทะ นั่นแหละคือฐานะที่มีอยู่คือฐานะที่ปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายจะกล่าวอย่างนี้ว่า พวกสมณศากยบุตร อยู่กันอย่างประกอบด้วยสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้ ดังนี้พวกเธอพึงกล่าวกับเขา อย่างนั้นถูกต้องแล้วปริพาชก เหล่านั้นกล่าวกับพวกเธออยู่อย่างถูกต้องจะกล่าวตู่พวกเธอด้วยคำไม่จริงไม่แท้ก็หามิได้ ผลแห่งสุขัลลิกานุโยคของสัมมาทิฏฐิ จุนทะ อาจจะมีปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายกล่าวกับพวกเธออย่างนี้ว่า อาวุโส เมื่อท่านทั้งหลายตามประกอบอยู่ซึ่งสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้ท่านหวังผลอะไร หวังอานิสงส์อะไร เมื่อพวกเขากล่าวอย่างนี้เธอพึงกล่าวตอบเขาว่า อาวุโส พวกเราตามประกอบอยู่ซึ่งสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้หวังผลสี่อย่างหวังอานิสงส์สี่อย่างสี่อย่างอย่างไรเล่าสี่อย่างในกรณีนี้คือภิกษุเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านี้เป็นผลที่หนึ่งเป็นอานิสงส์ที่หนึ่ง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามและเพราะความที่ราคะโทสะโมหะเป็นธรรมชาติเบาบางเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวแล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นี่เป็นผลที่สองเป็นอานิสงส์ที่สอง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ในเบื้องต่ำทั้งห้าอย่างเป็นโอปปาติกะอนาคามีมีการปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดานี้เป็นผลที่สามเป็นอานิสงส์ที่สาม อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแล นี้เป็นผลที่สี่เป็นอานิสงส์ที่สี่ อาวุโส เราทั้งหลายตามประกอบซึ่งสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้อยู่เพราะหวังผลสี่อย่างเหล่านี้ดังนี้ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัยเจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ